อาการเนื้อเสียที่เกิดจากการขาดแคลเซียมหรือโบรอนเช่นอาการเตาเผาหรือไส้ซึมในทุเรียนหรือเนื้อแก้วยางไหลในมังคุดผมสังเกตว่ามักจะเกิดจากผลที่มีขนาดใหญ่และในต้นเดียวกันผลที่มีขนาดเล็กกว่าจะไม่เกิดอืมเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคืออย่างนี้รอบ รอบที่แล้วก็มีอธิบายเพียงแต่ว่าไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องขนาดผลเข้ามาเกี่ยวข้องคือคราวก่อนจะมีอธิบายว่าอาการขาดแคลเซียมโบรอนเนี่ย ถ้าสมมุติเราไปเจอตอนปลายทางหมายความว่าตอนตัดแล้วตอนผลสุกแล้วไปเจออาการเตาเผาไส้ซึมเนื้อเย็นหรือถ้าเป็นมังคุดก็เนื้อแก้วยางไหลอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าก่อนหน้านี้ ตอนที่เป็นผลอ่อน เขาอาจจะไม่ได้ขาดแคลเซียมแคลเซียมที่เราให้ไปหรือโบรอนที่เราให้ไปเนี่ยอาจจะเพียงพอหรืออาจจะพอมีให้ไม่เกิดอาการขาด เพราะถ้ามันขาดตั้งแต่ผลอ่อนก้นผลมันจะแตกหรือดำ ก้นผลมันจะดำหรือแตกแล้วก็เน่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นมากๆก็ฉีกออกจากกันได้เลยแต่มันจะเริ่มมาจากที่ปลายก้นก่อน ทีนี้ ในจังหวะที่ผลกำลังขยายตั้งแต่อายุประมาณหกสิบวันเจ็ดสิบวันขึ้นไปเนี่ยช่วงนี้มันก็จะมีการขยายขนาดผลทีนี้ถ้าผลมันใหญ่หมายความว่ามันก็ต้องใช้ปริมาณแคลเซียมเยอะกว่า ในขณะที่ผลเล็กมันขยายขึ้นมาแต่ผลเล็กปริมาณการใช้แคลเซียมมันก็จะน้อยกว่า ทีนี้ไอ้ตอนขยายเนี่ยรายเรื่องแคลเซียมรอบที่แล้วก็บอกไปแล้วว่าเวลาที่ผลจะขยาย ภายในผลเนี่ยมันจะมีเป็นเซลล์ย่อยๆๆๆนะครับแต่ละเซลล์ที่เซลล์เนี่ยมันก็จะมีผนัง ผนังเซลล์ซึ่งผนังเซลล์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการที่แคลเซียมไปรวมเส้นใยเซลลูโลสให้มันมาติดกันรวมกันอยู่ร่วมกันแล้วกลายเป็นผนังเซลล์ ทีนี้ตอนที่มันจะขยายมันจะต้องย่อยหรือทำให้ผนังเซลล์ตรงนี้มันอ่อนนิ่มลงคือแคลเซียมอ่ะมันก็จะ จากเดิมที่มันเป็นตัวมัดเส้นใยเซลลูโลสพวกนี้เข้าหากันเนี่ยมันก็จะคลายตัวพอมันคลายตัวเสร็จปุ๊บเซลล์มันก็จะขยายได้มันมีน้ำเข้าไปในเซลล์เซลล์มันก็จะขยาย ทีนี้พอมันจะคงรูปจะคงตัวคือเซลล์พอมันขยายเสร็จมันต้องคงตัวการคงตัวคือทำให้ผนังเซลล์มันกลับมาแข็งเหมือนเดิมมันก็ใช้แคลเซียมกับโบรอนเหมือนเดิมทีนี้ เซลล์มันใหญ่ขึ้นแล้วอะปริมาณแคลเซียมกับโบรอนมันก็ต้องใช้เพิ่มมากขึ้นเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยจังหวะการขยายผลมันสั้น ตั้งแต่หลังดอกบานจนถึงผลอายุหกสิบวันเนี่ยไซส์เท่านี้ มันคือหกสิบวันแต่จากไซส์เนี่ยขึ้นไปไซส์ประมาณสามโลสี่โลเนี่ย มันใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบวันมันต่างกันเท่าตัวหนึ่งอะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ปริมาณแคลเซียมโบรอนมันสำคัญมากคือถ้าใครให้ทันก็ทันใครให้ไม่ทันก็ก็จบเลยแล้วก็ปลายทางคุณก็จะไปเจออาการเตาเผานะครับแต่ถ้าจังหวะที่มันกำลังขยายแล้วเผอิญว่าคุณขาดแคลเซียมโบรอนไปด้วยโอกาสช่วงนี้จะมีโอกาสก้นผลแตกหรือเน่าหรือดำ มีโอกาสแต่ถ้าคุณรอดจากจังหวะนี้มันไม่มันไม่เน่าไม่แตกที่ก้นผล มันก็จะไปเจออาการเนื้อเย็นที่เนื้อผลเพราะว่าปริมาณแคลเซียมและโบรอนคุณไม่พอ ลูกเล็กการขยายการใช้แคลเซียมและโบรอนมันก็จะน้อยกว่าลูกใหญ่มันก็จะใช้มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ ในภาวะที่ฝนตกฟ้าครึ้ม ความชื้นสัมผัสสูง อัตราการคายน้ำของพืชจะต่ำเพราะฉะนั้นการลำเลียงกลุ่มแคลเซียมและโบรอนมันจะต่ำดอกผลผลอ่อนผลที่กำลังขยายมันจะขาดง่าย แต่ตอนที่ผลมันขยายเต็มที่แล้วมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยขาดมันไม่ค่อยขาดนะครับเพราะว่าอัตราการคายน้ำของผลที่ใกล้ใกล้สุกแก่เนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าไอ้ผลที่มันแก่เราผ่ามาแล้วเจออาการอย่างที่ว่ามาคือเตาเผาเนื้อเย็นไส้ซึมอะไรพวกนี้แสดงว่ามันเป็นผลมาจากการขาดแคลเซียมก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องฉีดทีนี้คือบางคนบอกว่าผมฉีดแคลเซียมโบรอนนะอืมแต่ทำไมยังเจออาการนี้อยู่ คือถ้าสมมติในสภาวะแบบนี้คุณตัดมา หนึ่งพัน ลูกคุณเจอบ้างลูกสองลูกสามลูกห้าลูก คือเปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะอย่างเงี้ยผมมองว่าโอเคมันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้คุณอาจจะแค่มองว่า สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันตอบโจทย์แล้วเพียงแต่ว่าสภาวะที่มันรุนแรงแบบนี้มันอาจจะต้องมีบ้างนะต้องมีผลที่ต้องเสียหายบ้างนะแต่สมมุติถ้า หนึ่งพัน ลูกคุณตัดมาแล้วคุณพบว่ามันมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ล่าสุดที่ผมไปบรรยายที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก็มีชาวสวนอยู่คนหนึ่งเขาก็มีญาติทำทุเรียนอยู่ที่ เนี่ยอยู่ที่นครนี่เองเขาบอกว่าปีก่อนหรือปีไหนไม่แน่ใจ คือตัดทุเรียนมาเนี่ยเกือบทั้งหมดอ่ะคือเขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์นะเขาแต่ผมก็เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาบอกว่าเป็นเนื้อเย็นหมดเลย คือจังหวะปีนั้นน่าจะเข้าใจว่าเป็นปีที่อากาศร้อนแล้งจัดคือทั้งร้อนแล้งจัดแล้วก็ฝนช่วงนี้มีโอกาสขาดแคลเซียมแล้วก็โบรอนมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราฉีดแคลเซียมแล้วก็โบรอนเป็นประจำอยู่แล้วทีนี้ต้องไปดูแล้วแหละว่าไอ้แคลเซียมโบรอนของเราที่เราฉีดอ่ะมันละลายได้จริงไหม คือบางทีเราไปดูแต่คำโฆษณาไปดูแต่ชื่อบนหน้ากล่อง ประมาณอย่างเงี้ย สมมุตินะอันนี้เป็นแคลเซียมยี่ห้อหนึ่งแล้วกันเขาอาจจะเขียนว่าแคลเซียมสามร้อยห้าสิบอ่า แล้วเราก็จะเข้าใจกันหรือว่าพนักงานบริษัทเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ยคือแคลเซียม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะด้านหน้าฉลากมันเขียนไว้อยู่ที่ว่าแคลเซียมสามร้อยห้าสิบแล้วก็บอกว่ามัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราพลิกหลังฉลากมาอ้าว ตรงเปอร์เซ็นต์ที่บอกเขาบอกว่าแคลเซียมที่สามารถละลายน้ำได้มันมีอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ล่ะ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไอ้แคลเซียมอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ละลายน้ำ พืชไม่สามารถเอาไปใช้ได้แล้วมันใช้ได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่มันระบุบนฉลาก เพราะฉะนั้น สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราฉีดไปอ่ามันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับพืชมันไม่เพียงพอสำหรับผลอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเราใช้แคลเซียมประมาณไหน ทีนี้บางทีบางคนก็อาจจะไม่ได้แคลเซียมที่เปอร์เซ็นต์มันต่ำไปนิดนึงเช่นแคลเซียมประมาณสี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยผมก็ว่ามันต่ำไปนิดนึง ถ้าคุณใช้แคลเซียมที่มันเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเพิ่มอัตราในการฉีดพ่นขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งอ่ะ คุณคิดง่ายๆ ขนาดตัวแคลเซียม อี ที เอ เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมยังแนะนำอัตราอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วถ้ามัน สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันต้องใช้อัตราเท่าไหร่ นะครับ มันก็ต้องคูณคูณสองเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนั้น นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการผสม คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมีปัญหาเรื่องคราบอยู่ที่ผลทุเรียนเนี่ย เวลาเราฉีดแคลเซียมโบรอน แล้วบางทีเรามีใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดเนี่ย เราอาจจะไม่ได้สังเกต สมัยก่อนเราไม่ได้สังเกต สมัยก่อนเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน เรื่องของคราบที่ติดอยู่บนใบหรือบนบนผล คือส่วนใหญ่หรือบางครั้งเนี่ยมันเป็นผลมาจากแคลเซียมไปจับกับธาตุบางธาตุที่มันมีอยู่ใน ใน ถังยาที่เราผสมไปอะ แล้วมันตกตะกอนพอมันตกตะกอนมันก็ใช้งานไม่ได้พืชก็ดูดไม่ได้ ไม่ต้องไปคาดหวังนะครับว่าตอนนี้มันตกตะกอนฉีดไปเป็นคราบ แล้วเดี๋ยวพอมันได้ความชื้นตอนกลางคืน หรือมีฝนช่วยมาเนี่ยมันจะทำให้การละลายมันเกิดการละลายได้ มันไม่ละลายแล้วครับ ตกตะกอนแล้วตกตะกอนเลย คือมันจะจับตัวกันแน่น มันไม่สามารถละลายหลุดออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันละลายหลุดออกจากกันไม่ได้ พืชก็ไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมผ่านทางใบหรือที่ผลหรือที่ดอกโดยตรงได้ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้นอกจากการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วเนี่ย ต้องดูต้นทุนการใช้แคลเซียมทางดินของเราประกอบ โอเค บางคนอาจจะมีใส่แคลเซียมไนเตรตก็คือสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ อาจจะใส่ทีละ สอง ขีดตอนช่วงดึงใบอะไรอย่างเงี้ย คือต้องเข้าใจว่าถ้าคุณใส่ สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตที่ตอนดึงใบนั่นนะให้แล้วให้เลยนะครับ จบแล้วจบเลย มันไม่สามารถที่จะมาเป็นแคลเซียม ที่มีอยู่ในดินแล้วพืชจะเอาไปใช้ได้ต่อ คือหมดแล้วก็หมดไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวปุ๋ยที่ละลายน้ำไม่ดี ละลายแล้วละลายเลย ยิ่งสภาวะฝนชุกแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณใช้เป็นพวกกลุ่มสารปรับสภาพ พวกยิบซั่ม พวกเป็นกลุ่มโดโลไมต์อย่างเงี้ย หรือคุณจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ปั้นเม็ดแล้ว อย่างเช่นตัวยิบมัน หรืออย่างก่อนหน้านี้ผมก็จะมีไลฟ์ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ของผมเองก็คือตัวกรีนลีฟMIC นะครับ ที่ผลิตโดยบริษัทปุ๋ยฟ้าอรุณอย่างเงี้ย คือการให้แบบนี้มันเป็นการเก็บสะสมต้นทุนแคลเซียมเอาไว้ในดินนะครับ มันก็จะมีกินมีใช้ไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าพวกนี้ แคลเซียมมันค่อยๆละลาย มันละลายทีละน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าโดยปกติเราใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยเฉพาะแค่ปุ๋ยเคมีที่เป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างเดียวเนี่ย ต้นทุนแคลเซียมทางดินมันจะต่ำ ถึงแม้ว่าสภาวะแบบนี้เช่นฝนชุกหนัก หรือร้อนแล้งจัดอากาศแห้ง ท้ายที่สุดแม้เราจะบอกว่าการฉีดพ่นทางไวเนี่ยมันช่วยได้ แต่อย่าลืมว่าหัวใจหลักมันยังคงเป็นทางรากอยู่เสมอ หัวใจหลักมันยังคงเป็นทางรากเสมอ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ หนึ่ง ทางดินคุณต้องมี สอง ทางใบคุณต้องมี บางคนมีคนถามผมว่าก็ผมก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนี่แล้วทำไมผมยังเป็นอีก ก็เป็นอย่างที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้ประมาณนั้นเลย ทีนี้ติดติดเมื่อสักครู่นี้กำลังจะบอกนะครับว่าวันนี้ผมบางทีอาจจะพูดติดติดขัดขัดพูดนู่นพูดนี่พอดีในสมองคิดสองเรื่อง นะครับ สมองมัน มันซีกซ้ายซีกขวาตอนนี้คิดอยู่สองเรื่องคิดอยู่สองเรื่อง